Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy oh, yeah, no. <coughs> happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy ใครเป็นคนรับทีา้ยต้องอยรที่าคเป็นเับที่รเอใครยัองใครยอ้องใคง้มากแรงมลูกอดไปรรูไหอ่ยู่ประมาณองปีกันที่ตัวเองก่อนไเป็นเยของตไผ่ไทยเนพี่น้องขอรอไ่ทเปรอตรไอองไท